เอาแล้วนะ ก่อนอื่น ถ้าเราจะเป็นผู้นักไขปริศนา ก่อนอื่นเราต้องมีบ้านก่อน ฮะ เอ๊ะ นี่นาย นายอยู่ข้างหลังฉันอยู่ไหมเนี่ย นายฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย นี่นาย ทำไมนายเดินช้าจังอะ ผมกำลังมาแล้วครับ ผมกำลังไป โอ้ย โอ้ย ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ ทำไมนายเดินช้าจังอะ คือว่าผมเดินไม่ค่อยถนัดเลยอะครับ ตอนใส่กางเกงอันเนี้ย อ๋อ งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันหาอันใหม่ให้ หาอันกางเกงอันใหม่ให้นะ ลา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  เอ๊ะ เสียงใคร ลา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  เอ้ย เอ้ย นี่พวกนาย ถอยไปหน่อย ฮะ นี่นายเป็นใครอ่ะ เอ้ย รีบไปหน่อยสิ ตอนนี้ฉันกำลังรีบอยู่นะ รีบไปไหนอ่ะ ฮะ อะไร มองฉันทำไม นายส่งกางเกงของนายมา ทำไมฉันต้องส่งกางเกงให้นายด้วยอ่ะ ฉันไม่มีทางส่งกางเกงให้กับนายแล้วนะดอก โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งให้ เอาละ ทีนี้เราก็ได้กางเกงและ กางเกงที่ฉันให้นายไปอ่ะ เป็นยังไงบ้าง ก็ดีนะครับ ผมไปได้ยังครับ อ้อ ได้สิ ไปได้เลย ในตอนหน้านะ ฮะ เดี๋ยวหมายความว่ายังไง โอ้ อ้าว โอ้ โอ้ เออ อ่ะ เอือ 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 เอาละเพื่อน เรามาเริ่มไขปริศนากันเลย เลยนะครับ อ๋อ ไม่ใช่สิ ฉันหมายถึง เรามาเป็นนักสืบกันเลยเถอะ เย้ เดี๋ยว แล้วฉันล่ะ โอ้ เออ โอ้ย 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 โอเคครับ ผมไม่ถามแล้วครับ ดี ฮะ เดี๋ยวนะ นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> นายตื่นแล้วงั้นเหรอ ยอดนักสืบ นายน่ะหลับไปนานเลยนะ ยอดนักสืบ <laughs> แล้วที่นี่ที่ไหนเหรอ ก็อนาคตไงล่ะ อนาคตที่ฉันจะได้ยึดครองโลก อ้อ ไม่ใช่สิ พวกเรา อ๋อกันเหรอแล้วช่วยบอกทางออกไปจากที่นี่ให้หน่อยสิ ฮะเดี๋ยวฉันจะบอกให้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไปเลยนะ นายก็จะเจอทางออกเองแหละ อ๋องั้นเหรอ แต่นายคงหนีออกไปไม่ได้หรอกเพราะว่ากระจกเนี่ย มันทนทานมากเลยแหละ <laughs> งั้นเหรอ เอาไว้เดี๋ยวนะนายหนีออกมาได้ไง เอื้อ ไม่เอาเดี๋ยวนะทำไมฉันไม่เป็นไรอ่ะ โอ้นี่ฉันรอดเนี่ยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยแน่ใจเหรอฮะ <laughs> เป็นไปไม่ได้นายหนีออกมาได้ยังไง เพราะฉันคือยอดนักสืบไงล่ะ นายแน่ใจแล้วเหรอเพราะว่าที่นี่มีคนนั่งเยอะแต่ฉันก็เป็นเพียงแค่คนดูแลเท่านั้นแหละ อ๋อกันเหรอ งั้นช่วยบอกหน่อยสิว่ามีคนกี่คนก็ประมาณอ๋อถ้านับดูแลก็น่าจะประมาณ100 คนนะอ๋อกันเหรอ โอเคงั้นนายก็โชคร้ายหน่อยนะที่เจอกับฉันน่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วเพื่อนของฉันอีกคนนึงไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อคนนั้นเหรอเราไม่ได้จับตัวเขามาหรอกเขาหนีไปได้ อืม เออ อ๋องั้นเหรองั้นเขาหนีไปไหนแล้วฉันจะไม่รู้เหรอ อ๋องั้นเหรองั้นโดนซะ โดนอะไร ได้หมายถึงอะไร ได้หมายถึงอะไร เอาละไปดีกว่า ต้องตามหาเพื่อนต่อ เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยอ้าวกำแพงนี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่าจะมีประตูอยู่ด้านหลัง เอาละนี่ที่นั่นคือทางออก เอ้ยเพื่อนนายทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนก็แค่ ฉันรู้สึกเบื่อมากเลยไม่มีคนเอ๊ะเดี๋ยวนั่นใครอ่ะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะนายคือคนที่เราจับมาไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเรา เออเฮ้ย เออ โอ้ เดี๋ยวก็มาเด้อ อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ เป็นไงล่ะเจอพลังของฉัน ไม่นะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นายเข้านายจะออกประตูดีๆก็ได้นะ ในที่สุดก็ออกมาได้สักที ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากบอกอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย อ๋อ อะไรอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ